สวัสดีครับ ผมนายวิษณุอินทวงศ์นักศึกษาชั้น ปวส สอง รอบวันอาทิตย์ สาขาวิชา ช่างไฟฟ้ากำลัง วันนี้ผมมานำเสนอโครงการเครื่องล้างมือด้วยเอลกอฮอล์พลังงานแสงอาทิตย์ สำหรับที่มาของเครื่องล้างมือด้วยเอลกอฮอล์พลังงานแสงอาทิตย์นี้นะครับ ซึ่งผมเล็งเห็นว่าณปัจจุบันนี้ โลกของเราได้มี ไวรัสระบาดซึ่งเป็นโควิด สิบเก้า นะครับ ผมจึง ได้คิดค้นทำเครื่องล้างมือ ด้วยแอลกอฮอล์พลังงานแสงอาทิตย์นี้ขึ้นมานะครับ สำหรับ เครื่องนี้นะครับจะประกอบไปด้วย แผงโซลาร์เซลล์นะครับ สำหรับรับพลังงานจากแสงอาทิตย์นะครับเพื่อจะมาชาร์จไว้ในแบตเตอรี่ภายในตัวเครื่องนะครับ ส่วนของเครื่องนะครับสามารถใช้ได้กับไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โดยเสียบผ่านอะแดปเตอร์ สิบสอง โวลต์นะครับ จะมีรูชาร์จตรงนี้ให้นะครับ ส่วนขอบเขตโครงการนะครับ ตัวนี้ก็ สามารถใช้ในอาคารและก็นอกอาคารนะครับ ในการชาร์จไฟนะครับ ชาร์จแบตเตอรี่ หก ชั่วโมงนะครับ สามารถใช้งานได้ถึง สี่สิบห้า ชั่วโมงนะครับ สำหรับสำหรับประโยชน์นะครับ ประโยชน์และ คุณค่าของผลงานสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้นะครับ ก็คือป้องกัน การสัมผัส เมื่อเราล้างมือนะครับ ป้องกันการสัมผัสโดยที่เครื่องตัวนี้นะครับ จะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับ มือของเรานะครับ ยื่นเข้าไปมีเซ็นเซอร์ตรวจจับ เครื่องก็จะทำงาน <coughs> แล้วก็ สามารถเข้าใจนะครับ ส่วนประกอบ ของอุปกรณ์ชิ้นส่วนต่างๆของตัวเครื่องนะครับ สามารถ ใช้การฆ่าเชื้อนะครับโควิด สิบเก้า นะครับ แล้วก็ส่วน วัตถุประสงค์นะครับ วัตถุประสงค์ของโครงการ เพื่อเข้าใจหลักการทำงานของเครื่องครับ เพื่อเข้าใจ หลักการทำงานของโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็เพื่อเข้าใจหลักการของเซ็นเซอร์นะครับผม การใช้งานของเครื่องนะครับ ง่ายๆเปิดสวิตช์ เปิดมีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ เปิดสวิตช์ ก็สามารถยื่นมือ เข้าไปต่อที่เซ็นเซอร์ครับ เครื่องก็จะทำงานนะครับผม เซ็นเซอร์ก็จะทำการตรวจจับมือของเรา แล้วก็ ก็คือ แม้เราจะแช่ไว้ ตัวปั๊มก็จะตัดโดยอัตโนมัติ ถูกตัดด้วย timer ครับผม ครับสำหรับการ นำเสนอโครงการ ชิ้นนี้นะครับผมขอ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ